สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนก็จะมา react Pocky X Into One นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะ react สองคลิป แล้วก็จะเริ่มกันที่คลิปแรกเลยค่ะ
大家好，我们是
ได้เลยปกติเรา
品牌代言人 Into One。九月十五日，百奇京东超级冲刺日，当天来格力高京东直播间观看 Into One 专场，
อ่า
还能开启惊喜的福利。上京东搜索“百奇 Into One”，还有机会获得丰富的专属周边哦。九月十五日，我们在格力高京东直播间，整整齐齐，全员等你，分享百奇，快乐无穷。
พูดกันทุกคนหรือเปล่าเลยแค่แบบงับคำเอาอย่างเงี้ย
ถ้าตอนงับอะ
โอเคอันนี้จบละ อันเนี้ยจบแล้ว อ่า ใช่ ซึ่งอันนี้เขาเหมือนกับว่า Into One เนี่ยเขามาชวนแฟนๆไปดูไลฟ์
อือหือ
อ่า ใช่ ซึ่ง ทีมชุดก็จะเป็นแบบสีขาวแดงใช่ไหม
อ่าฮะ
ใช่ แล้วก็ถือ Pocky คนละแท่ง
ใช่น่าจะรู้ช็อกโกแลตตัวเนี้ย
อ่า ต่อจากนี้เราก็จะมาดูอีกอันนึง ซึ่ง อ่า เป็นโฆษณา
โฆษณา Pocky
ใช่ ไอ้ยา
Pocky คือเด่นอะเออ
อ่ะ เริ่มเลยเนาะ
เริ่มเลยอืม
来根吧
มีความเหมือนเล่นเกมไปด้วยน้องไม่รู้
ใช่ใช่
这个人大
เนาะ
อ่ะ
再来一次。
อืม
เริ่มอีกครั้งก็ชั่วโมงอ่ะอ่ะเสียงนาย
ก็
<laughs> โอเค
成功了吗？怎么吃啊？太好吃了
ก็มันอร่อยไง ก็เลยกินนะ
อืมเป็นคนตาที่น่ารักดีอ่ะ
อ่ะฮะ
再来一根
อะไรอีกอ่ะอีกอันอ๋อสดใสอ้าชอบอ่ะ
เนาะ
คือเสียงน้องนายอ่ะดังอยู่แล้วเออใช่แล้วก็แบบคือน่ารักกันเนาะ
ใช่ เนาะ
ใช่ แล้วเขาก็เล่นเกมกันใช่ไหมแบ่งกลุ่มเล่นเกม
ใช่
ซึ่งด้วยความที่น้องแพทเขาก็เป็นน้องพี่เขาก็แบบโหอย่างเงี้ยใช่ spoil
อืม
อืม
จะชอบโฆษณาเนี้ย
จริงสดใส
น้องสดใสเหมือนแบบเล่นเกม เล่นเกมไปด้วยแล้วก็แบบอันนี้ไปด้วยอ่ะ
จริง แล้ว INTO1 ก็ครบทุกคนด้วย
เนาะ
อืม ซึ่งเมื่อ อ่าที่ผ่านมาใช่ไหมเขาก็มีการ pre เปิด
อือหือ
pre Pocky กัน ซึ่ง มันจะมี แบ่งเป็นอ่าแต่ละ member อะ ซึ่งของน้องนายเนี้ยเขาก็ หมดก่อนเพื่อนเลย
อือหือ
จริง ยมจีเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมมันกดไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ สุดท้ายเขาก็บอกว่าคือมันหมดอย่างเงี้ยใช่ เราก็ดูเออเราทราบแค่ของน้องนายแต่ว่าของคนอื่นอะคือเราไม่รู้ แล้วก็ เราคิดว่าแบรนด์แบรนด์เนี้ย คือก็ไม่ใช่แบรนด์ที่ดีที่สุดอืมแบบ เท่าที่ตามมา เรารู้สึกว่าเขา ไม่ไม่ค่อยให้เกียรติ INTO1 แล้วก็แฟนคลับสักเท่าไหร่ ใช่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยแคร์แฟนคลับ แล้วก็ไลฟ์เมื่อวานใช่ไหม
อือหือ
เรารู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ INTO1
อืม
ใช่แล้วอยากอยากกด spoil อะไรอย่างเงี้ยมากเลย คือ มันจะมีตอนที่เขาเล่นเกมกันใช่ไหม
อือหือ
แล้วก็ Lin Mo อ่ะ เขาอ่ะ ยังไงดีล่ะให้พูดดีไหม คือต้องไปดูอ่ะมันแบบพีคมากเลยจุดนั้นทั้งขำ ทั้งเอ็นดู แล้วก็ทั้งน่ารัก คือ พี่ๆอย่างเงี้ยเขาก็แบบช่วยช่วย Lin Mo อ่ะ
อือหือ
ต้องไปดูนะเพราะว่ามันสนุกมากช่วงเล่นเกม แล้วก็ช่วงทำเค้กคือเค้กแต่ละคนมันก็จะมีรสที่อ่าต้องโปรโมทใช่ไหมแล้วก็เลือก ซึ่งแต่ละคนอ่ะเขาก็ทำเค้กตามแบบ จินตนาการของเขาแต่คือแบบมันน่ารักอ่ะ มันมีทั้งแบบที่สวย แบบ ยังไงล่ะ มันมีความเนี้ยบอ่ะเออแล้วก็มันจะมีความสวย ความสวยแบบเออน่ารักเหมือนแบบเค้กแบบตุ๊กตาอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ ซึ่ง อืมสิ่งที่เราคิดว่า เราไม่อยากกลับไปดูไลฟ์เมื่อวานอีก ก็คือระบบเสียง เพราะว่าระบบเสียงมันไม่ค่อยดี เหมือนกับว่าเสียงอ่า มันมีปัญหา คือเสียงพิธีกรอะดังมากแต่เสียงของ INTO one อะค่อนข้างที่จะเบา เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเปิดสุดใช่ไหม
อืม
เออเราก็จะได้ยินเสียงพิธีกรดังมาก แต่ว่าเสียงของศิลปินอะ มันก็เออมันก็ยังเบาอยู่ดีอะ
เบา
ใช่คือเราอยากได้ยินเสียงศิลปินดังใช่ไหม
อืม
ใช่ประมาณนั้น แล้วก็ Pocky เนี่ย คือ จริงๆที่ไทยมันก็มีใช่ไหมแต่การที่เราต้องพรีหรือซื้อที่จีนเนี่ยมันก็คือการเพิ่มยอด เพิ่มสถิติให้กับศิลปินอย่างเงี้ยใช่ เพราะฉะนั้นก็ ซื้อที่จีนนะคะ <laughs> ซื้อที่จีน <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดเราพูดอะไรผิดเนี่ยก็ ขออภัยด้วยหรือพูดอะไรที่มันไม่ถูกใช่ไหม แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอจบการ react เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ